ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับวันนี้ ยายเวทมีแม่ท้องรับประกันท้อง มาเปิดราคาแพ็คคู่ครับ หรือว่าอยาก แยกก็ได้บ่ยายเวท ยกได้แยกได้เนาะยายเวทเนาะ
ครับยกได้แยกได้ครับ
หลายปานใดยายเวท
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับ
คู่นี่ เปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะยายเวทเนาะ เอ่อท้องทั้งสองแม่เลย
สองรับประกันทองสองครับ
รับประกันท้องพร้อม เอาเดี๋ยวเบิ่งแม่แรกก่อนใส่เอาแม่ใดมาเบิ่งก่อน เอาแม่ใหญ่บ่
มีไงบุญก่อน
อ่าเบิ่งแม่ใหญ่ก่อนก็ได้ เบิ่งครับพี่น้องรับประกันท้องทั้งสอง มีใบมีหลอดทั้งสองครับทั้งสองแม่เลย เดี๋ยวให้เบิ่งแม่ใหญ่ก่อนก็ได้ครับแม่ใหญ่นี่จะ ท้องห้าเดือน
ครับท้องหาเดือน
กว่า ผสมหุดตันไว้ เดี๋ยวเบิ่งใบเบิ่งหลอดก่อนครับพี่น้องแม่ใหญ่นี่ นี่ครับใบหลอดเพิ่น
อันนิ่งลูกนิ่ง
ใบหลอด นี่ครับใบหลอดเพิ่นเด้อครับพี่น้อง แม่นี่ เอา มาเบิ่งรายละเอียดงวดมัน
ไอ้ยังน้อยก็
เอ่อแม่นี่เอาหันละก็ได้ยายเวท ท้ายสูงหลายไหนยายเวท
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดได้ลงมาแล้วจากตัวยายเวทแม่นี่
สองสามในท้องครับ
ได้มาสองตัวแล้วตัวสามในท้องรับประกันท้องเนาะยายเวทเนาะ
กันท้องครับ ในหนาลึกครับ
เบิ่งครับเนื้อตัวความหนาความลึก
ครับหูครับเครื่อง
ความใหญ่ ไว้ใจได้เลยครับแม่นี่ ท้องหุดตันหาเดือนกว่า มีใบมีหลอดครบครับพี่น้องจับได้รูปได้ใบได้เนาะยายเวทเนาะ
ครับรับประกันตำนี้เบิร์ดครับ
ตำนี้หางดอกขาทกสวงสุด
รับประกันครับ
รับประกันเนาะยายเวทเนาะ
ครับ
นุ่มติงมีวะ
น้องติงลูกตึงบ่มีครับรับประกันเบิร์ดตำนี้ครับ
แม่นวะ แม่นี่นุ่มติงบ่มีเนาะ
ครับรับประกันตำนี้ครับ
รับประกันตำนี้เด้อครับพี่น้องใหญ่ครับแม่นี่ใหญ่ความหนาความลึกความยาวได้การเลยครับ เป็นสีแดงนิดๆ เบิ่งครับ แดงอยากออกเปลือกจักหน่อย แต่ก็ถือว่าแดงครับพี่น้องแม่นี่ หูดีหูดีเนาะยายเวทเนาะ
งูครับครับไหนลูกของได้กันนะครับยศนิ่ง
แม่นี่หูดี เบิ่งครับความหนาความลึก ตำหนิบ่มีพร้อม อ่าไผมักแม่ท้องก็โทรเข้ามาต่อรองราคากับยายเวทเป็นเอาเด้อครับพี่น้อง เอาเบอร์โทรแน่ยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับเบอร์โทรยายเวทเด้อครับพี่น้องเปิดไว้หนึ่งแสน เท่าไหร่
ห้าหมื่น
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนาะ
ห้าพัน
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน
ครับ
ต่อรองราคาได้เนาะคม
ต่อรองราคาได้ครับ
อ่าคู่นี้
ครับ
เบิ่งครับเบิ่งทายงทายางจักหน่อยนะยายเวท
แยกก็แยกเดียวก็เดียวครับ
ยกได้แยกได้
ครับ
ราคาห้องก็ซื้อเนาะยายเวทเนาะ
ตกใจ
ราคาห้องก็ซื้อว่าท่านเพิ่นว่าพี่น้อง คุยกันได้ต่อกันเอา ของซื้อของขายมีการต่อรองราคาเนาะยายเวทเนาะ
ผม
ขอแค่โทรมาคุยกัน
เที่ยวคุยกัน
กับทายงทายางหู้ดีครับแม่นี่หู้ดี เพิ่นรับประกันทองให้พร้อมครับหรือว่าพี่น้องอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริง อยู่หน้าคอกทั้งเพิ่นกะ พิกัดก็อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง เขามาส้มตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับ เอาเบิ่งตัวที่สองไงเวทบานี้ ตัวแรกผ่านไปตัวที่สองนี่ ท้องพ่อนอก ซีซ่า มีใบมีหลอดคือกันครับพี่น้องสองเดือน
สองเดือนข้ามเหมือนกันครับ
เพิ่น ค้ำประกันม่าน
ตรวจ
ประกันท้อง
ข้าวแล้วครับ
เพิ่นเศร้าเบิ่งแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องเพิ่นก็รับประกันท้องให้พร้อมแม่นี่ เดี๋ยวเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งก่อนครับพี่น้องเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งก่อน พ่อนอกครับพ่อนอกน้ำเขา ครับ ใบหลอด มีหลอดครับ หลอดมัน ทันทีผสม
ยายาบ่แม่นกล้วยมันบ่สิไปส้น
เบิ่งครับบัดมาเบิ่งตุนตรงว่าครับแม่นี่แดงดีเนาะยายเวียดเนาะแม่นี่
ครับ
แดงดีครับพี่น้องท้ายสูงหลายปานใดยายเวียด
ฮะ
ท้ายสูงหลายปานใด
ได้สูงร้อย
สามสิบเจ็ดบวก
ท้ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ สูงร้อยสามสิบเจ็ด ตำนี้มีบ่
บ่มีครับครับประกันตรงนี้ครับ
อ่าขาทุกขาถอนสองชุดกับบ่มีเนาะจะสิมีนุ่ม
ตุ้มน้ำติงคำมาให้หมดครับ
มีหน่อยหนึงบ่แม่นบ่อยู่ดาก
บ่มีครับบ่มีครับ
อยู่ด้านหลัง
มีครับ
หน่อยหนึง แม่นบ่ มีบ่
นิดนึงทำไมนั่นล่ะ
มีนิดนึง
ตุ้มโมเมนติง
ติงตุ้ม
มีตุ่มเป็นตุ่ม
ครับ ตุ้มน้อยนึง
สูสูสีกับขี้แมงวัน อยู่ด้านหลังครับพี่น้อง
บ่ถือว่าติงดอก
รับประกันท้อง
ครับรับประกันห้องครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยแม่นี่เบิ่งครับ รับประกันท้องรับประกันตำหนิได้ลูกมาแล้วจักตัวเนี่ยเวทแม่นี่
สองตัวคือกันตัวสามค่าทอง
ลูกสองตัว
ตัวสามข้าทองเนาะนี่ครับพี่น้องมีมีมี มีตุ่มไหนหนึ่ง
ตุ่มน้อยหนึ่งครับ
ด้านหลังนุ่มสีเต่าแต่ว่าตุ่มไหนหนึ่ง
บ่ถือว่าติงดอกตุ้ม
เนื้อโตดีครับพี่น้องแม่นี่ติดบท
อดลึกครับ
ความลึกความหนาได้การเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวย้ำอีกน้อยยายเวทย้ำอีกหน่อย
ยังสีเตายัง
ย้ำมาซื้ออีกจักหน่อย เบิ่งครับ
แดง
เนื้อโตนี่สีแดงดีเลยครับพี่น้อง
เรื่องครับมันต้องพ่วงงูครับเรื่องงูครับ
จับได้รูปได้ใบได้ความหนาความลึกได้การเลยครับพี่น้อง
งูครับลูกจับหมูได้ก็ได้เบิดครับงูชุดนี้ครับ
ครับจูงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งทายงทายางยาบัดแน่ยายเวท
มาอย่างดูลูก
เอาย่างไปจักหน่อย
สวย
สีสะดือก็งามครับแม่นี่พี่น้องสีสะดือผู้หางก็ยาวดี ครับเดินทายงทายาง
มานี่เร็ว
ยกได้แยกได้เนาะยายเวทเนาะ
ได้แยกไหนครับ
สองตัวเด้อครับพี่น้องหนึ่งแสนห้าหมื่น
หาพันครับ
ห้าพันบาทต่อรองราคาได้ ราคาห้องซื้อครับพี่น้องเพิ่นว่า โทรเข้ามากับต่อกันเลยครับ ต่อราคากับเพิ่นเลย ต่อได้ ยกได้แยกได้
สี่ร้อยโลหอดเฮียนกัก
ส่งฟรีว่าบ่นี่เวท
นี่ครับ
ส่งฟรีร้อยโลแต่ว่าหอดเฮียน
ครับ
หอดเฮียนกัก รถมีสองคันครับพี่น้องอ่ะ รถส่งเพิ่นก็มี นี่ครับ เอาเบอร์โทรจักรอบนี่เวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรใหญ่เวทเด้อครับ ว่าพี่น้องสิก็มาส้มตัวจริงน้ำเพิ่นอยู่หน้าคอกก็ได้เด้อครับพี่น้อง พิกัดก็อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับส้มตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้อง ตรงปกแน่นอนครับ
ครับหัวข้อมีสองปุ๊บครับ
ตรงปกแน่นอนครับพี่น้อง แน่ความหนาความ ลึกย่นย่นเนาะใหญ่เวียดเนาะแม่นี่เนาะ ย่นย่น
ท้องแต่ว่าท้องอยู่นี่แม่แยกลูกก็ว่าแม่แยกลูก
เบิ่งครับ ถ้ายืนความยาวความหนา ว่ามัน รถไฟ สะดือก็งามพร้อมครับพี่น้องแม่นี่นาพัฒนาครับสีสะดืองามๆเลย เนียงข้อย่นย่นเบิ่งครับสีสะดือ แข้งขาอิหยังกะนี่เนาะนี่เวียเนาะดีเบิดเนาะ รับประกันตำนี้ให้เบิด คุณครับอีกแม่หนึ่งเฮียจองกำลังจูงมากครับพี่น้องนี่ครับสองตัวนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้พร้อมครับพี่น้อง
รับประกันมาทั้งสองตัวครับ
คำประกันม่านรับประกันทองให้ทั้งสองตัวเลย เบิ่งครับนี่ครับ แม่นั่นก็ ใหญ่ ใหญ่ดีครับใหญ่ดีทั้งสอง
ง่ายแล้วอีก
หนังหนาความลึกสองแม่นี่ความลึกความหนาด้วยกันเลยครับพี่น้องสองแม่นี่
ครับเบิ้งครับ
เบิ่งครับ แม่นี่ก็ใหญ่แม่นี่ก็ ใหญ่คือกันครับแต่ก็ บ่สู่แม่นี่ครับแต่ว่าความหนาความลึกความมีหยังความงามตนโตนี่ซ้ำกันสูสีกัน บ่เป็นรองผู้ใด แต่ว่าตัวหนึ่งสูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่ก็สี่สิบเจ็ดเนาะ
เจ็บเจ็ดกับสามสิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดกับสามสิบเจ็ดครับพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กลัวหันนี่ดอกเฮา
กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม